สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า ทิ้งไพ่ตายใบสุดท้าย ก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวไปชมกันครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็จะอยู่กันในแอป Thai Chess Duel เช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับคุณโบอิงนะครับ คุณโบอิงก็จะเป็นสีขาวนะครับ ผมช่างยันก็เป็นสีดำนะครับ ก็เล่นนะฮะดูแล้วโครงสร้างจะเป็นม้ายงขวานะครับ สีขาวผมก็ม้ายงขวาเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆนะฮะตามถนัดนะขวามานะขวากลับไม่โกงนะตำแหน่งเขาทิ้งเบี้ยสูงขึ้นมาครับเพื่อนๆนะฮะผมก็นะฮะทิ้งเบี้ยไปสกัดนะครับนะฮะตำแหน่งนี้นะครับ ผมโดดม้านะฮะโดดไปทำอะไรเนี่ยครับเนี่ยนะตำแหน่งนี้โดดม้าผิดตัวจังหวะนี้น่าจะผิดนะฮะก็นะครับผิดไปแล้วครับ การเปิดเกมนะบางทีนี่เราเปิดไวเกินไปนะครับ เพื่อนๆก็จะทำให้เราเสียจังหวะนะครับ แต่อย่างว่านะครับเป็นการซ้อมการเล่นกันการฝึกฝนในออนไลน์ก็มีผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆนะฮะก็ผิดแล้วก็ต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับนะตำแหน่งนี้เขากินเบี้ยตัดเข้ามานะครับนะก็เป็นแต้มที่ไม่ดีนะครับเพื่อนๆนะฮะตำแหน่งนี้นะเพราะว่าสีขาวได้เบี้ยสูงแล้วนะครับ ไม่น่ากินตัดเข้ามานะครับ ก็มันก็ดีสำหรับผมนะฮะผมก็ใช้โคนกินขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆนะครับเขาใช้เรือมากดหน้าขุนนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆผมก็นะฮะกินเบี้ยนะนอกเอากินเข้าในไปก่อนนะครับตำแหน่งนี้เขาก็นะเดินเม็ดขึ้นมานะครับ ผมใช้โคนขึ้นไปผูกเบี้ยนะแต้มนี้สีขาวนะที่ดีก็ต้องใช้เม็ดแทงโคนนะครับอาจจะได้โคนแลกกับเม็ดนะครับ แต่คุณโบอิงเขายังไม่นะฮะเขายังไม่กรุณานะยังไม่ทำเราก็ไม่เป็นไรครับดีครับนะผมก็ใช้เม็ดขึ้นไปนะครับแล้วก็ใช้นะว่าจะใช้เม็ดขึ้นไปเสริมอีกทีนะครับตอนนี้นะฮะคุณโบอิงเขาเสริมเบี้ยขึ้นมานะครับ ก็มาเป็นเบี้ยคู่นะครับ คู่นี้ก็นะเป็นเบี้ยที่สวยงามเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ขุนผมยังอยู่ตำแหน่งไม่ดีนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ต้องพยายามนะฮะ เอาขุนลบก่อนนะครับนะลบขุนนะครับ เขาใช้โคนขึ้นมาครับผมก็ ขึ้นขุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เขาใช้ม้ามานะครับ ผมใช้ เรือกดเบี้ยนะฮะ แต้มนี้เขาก็ต้อง นะฮะใช้โคนขึ้นมาผูกนะครับ ก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้กันอยู่นะครับเพื่อนๆนะฮะ ตรงนี้นะครับ ผมใช้เรือมากดตรงกลางนะผูกเบี้ยตรงกลางไว้ก่อนนะครับเขาใช้ขุนขึ้นนะครับ ผมใช้ม้านะครับนะ หวังจะแทงเบี้ยนะเบี้ยตรงกลางนะครับแล้วก็ ระเบิดตรงกลาง center นะฮะ แต่โดดไปนะจังหวะนี้ก็ ไม่ค่อยดีมากนะครับ นะ ก็เป็นแต้มที่ ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่นะฮะ ก็แทงโคนนะครับตำแหน่งนี้นะฮะผมก็ใช้เบี้ยกินตัดเข้าไปนะครับ ก็กลับกลายเป็นเราได้ม้ายืนเป็นยืนแท่นไปแล้วนะครับ แต่ม้าก็อาจจะอยู่ไม่ได้ครับเบี้ยมีโอกาสนะครับ แทงขึ้นมาหงายนะครับ ก็ยังพอ สูสีคลู่คลี่นะครับ แต่ว่าตำแหน่งของฝ่ายสีขาวก็ยังจะดีกว่าเรานะครับ ก็แทงม้ามาจริงๆครับนะตำแหน่งนี้นะฮะ ผมดูแล้วก็ ตรวจม้าถอยกลับมานะฮะเพื่อมาวางแถวด้านหน้าเรือก็ได้ พอดีก็หงายนะครับ หงายก็ใช้ม้ากลับไปยืนที่เดิมนะครับ นะ เป็นการยึดตำแหน่งไว้นะครับ ก็เบี้ยหงายเขาก็ยังใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เขาใช้ม้ามาต่อเลยนะครับ นะ ก็ ตอนนี้นะฮะคุณโบอิงเขาเป็นต่อเรื่องเบี้ยหงายแล้วนะครับ ผมก็นะฮะ กินม้านะครับ แต่เบี้ยหงาย2ตัวนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ผลนะครับ นะแล้วก็3ตัวนี้มาอยู่ข้างกระดานก็ยังไม่มีประสิทธิภาพอะไรเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเขากลับไปช่วยคุณได้ก็ ค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับเรา นะก็ใช้ เบี้ยกินเข้ามาผมก็ใช้เม็ดกินขึ้นไปนะครับ เราก็จะไปเล่นตรง กลางกระดานนะครับ คุณภาพของตัวของเราก็ นะค่อนข้างจะใช้ตัวได้หลายๆตัวนะครับเรือก็ยังใช้ได้2ลำนะครับ แต่นี้ก็ต้องผูกโคนนะฮะ ก็ ต้องดูนะคุณโบอิงเขาจะแปรขบวนเป็นแบบไหนนะครับ จะใช้เรือออกมาอีกลำไหม นะครับ อ๋อใช้เรือมาอีกลำนึงนะครับ ผมดูแล้วนะฮะ ก็ต้อง นะ โจมตีเขาต่อนะครับ ก็เปิดหน้าสู้เลยครับ นะเป็นรองเม็ดก็ไม่เป็นไรครับ ยังพอสู้ได้อยู่นะฮะ เขาแทงขึ้นมานะครับ เขาก็ คิดได้ดีนะฮะแล้วก็จะมีแท่นมีตำแหน่งของเขาอยู่ด้วยนะ ตำแหน่งนี้ผมก็ต้อง เลือกกินแล้วครับ เพราะว่าอนาคตนะฮะ โคนกับเม็ดเราก็มีโอกาสขาดได้นะครับถ้าเราไม่กิน กินเข้าไปครับก็กินขึ้นมานะ ตำแหน่งนี้ถ้าผม ไม่กินนะครับเขากินตัดเข้ามาโคนผม ขาดนะครับผมก็ต้องแทงเสริมขึ้นไปครับ เขาใช้ม้ามาจับนะฮะ ผมก็ มาจับเบี้ยนะผมก็ใช้ขนขึ้นไปผูกนะครับ ตรงนี้แต้มตรงนี้นะครับมันเป็นแต้มที่ฝ่ายสีดำจะแปรขบวนนะฮะ ได้ยากยากนะครับ เพราะว่า ดูจากตัวแล้วมันติดกันหมดนะครับมันไม่มี พื้นที่เคลื่อนไหวนะครับ ก็ เขาเดินโคนถอยหลังนะครับ ผมดูแล้วนะครับก็พยายามจะออกนะครับ เอาเรือออกไปด้านหลังเขาบ้างนะครับ นะ จะออกไปโจมตีเขาจะทำยังไงได้นะครับ แต้มนี้นะฮะผมเอา เรือมากดม้าไว้ก่อนนะครับ นะเผื่อมี การโจมตีกันด้านซ้ายมือนะฮะ เผื่อม้าอาจจะขาดได้ประมาณนั้นนะครับ คาดคะเนไว้ นะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะฮะ แต้มนี้นะครับก็ใช้เม็ดกินเข้าไปนะครับ ก็ต้องกินกลับมานะแต่จะใช้อะไรกินครับก็เป็นโคนครับ ใช้โคนกินมาผมก็ กินนะใช้โคนกินกลับเข้าไปนะครับ ถ้าใช้เรือกินนะฮะผมตำแหน่งนี้นะผมตีลูกนะครับ ก็ใช้ม้าปิดนะครับเพื่อนๆ แต้มนี้ผมก็นะใช้ โคนไล่เรือไปก่อนนะครับ เพราะว่ากลัวเขาเอาเรือมากดข้างโคนแล้ว เราจะผูกลำบาก เขาใช้เรือกดโคนไว้นะครับ แต้มนี้นะฮะผมเห็นนะฮะ จะใช้ เรือแลกม้ากับโคนนะครับ ผมก็นะจะใช้เรือตีลูก นะครับ เขากินเรือแล้วผมจะใช้เรือกินลูกแล้วก็จะกินโคนเขาอีกตัวนะครับเพื่อนๆนะครับจะเป็นไปได้ไหมครับ ก็ ลองเลยครับ ลุกครับ ร้อยลุกเลยครับเพื่อนๆครับ เพื่อจะกินม้ากับคนนะฮะ2แลก1ครับกินลุกครับ ก็ใช้โคนไปปิดนะฮะแต้มนี้นะฮะ ผมก็ยังมีเบี้ยอีกตัวนะฮะ หงายเบี้ยนะครับ นะเพื่อจะกินโคนให้ได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มไม่คุ้มนะครับเพื่อนๆนะ คิดแล้วนะครับมือไวใจเร็วก็ไปเลยครับ2แลก1นะครับ คนมีอยู่3คะแนนม้ามีอยู่4นะครับก็เป็น7นะฮะเรือ5นะเบี้ยหงายอีก2ก็พอๆกันนะเพื่อนๆนะเขาใช้ขุนมาติด เรือกับเบี้ยหงายนะครับ แต่นี้ก็ไม่น่าจะมีทางเลือกนะครับก็ต้องกินโคนครับเพื่อนๆนะ ก็ใช้เรือกินโคนเข้าไปนะครับ นะ เขาก็กินเบี้ยหงายนะครับ เรือขาดอยู่นะครับก็ นะจะใช้เรือนะ แต้มนี้ผมก็ ใช้เรือมากดเบี้ยนะฮะ เพื่อให้เขาห่วงเบี้ยไว้นะครับ นะ เราอาจจะมีโคนลุกขึ้นไปได้นะครับ นะ ขุนนะก็ ถ้าอยู่ตำแหน่งไม่ดีก็มีโอกาสชนได้นะครับ เขาหลบเบี้ยนะครับเพื่อนๆนะ ผมดูแล้วนะแต้มนี้ใช้ โคนลุกขึ้นไปเนี่ย ขุนเขาออกด้านข้างได้นะครับมันไม่มีประโยชน์นะผมก็เลยนะ ต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะต้องเก็บสแปนนะฮะ ตบเด็กก่อนนะครับ นะแต้มนี้ผมก็ต้อง ลุกนะครับ เขาหนีขุนนะครับก็ กินเบี้ยไปก่อนนะครับ แต้มนี้นะเขาก็ นะครับ ยังหนีไม่พ้นนะแล้วก็จังหวะของเขาเนี่ย ก็ต้องหลบให้ดีด้วยนะเพราะว่ามันจะมีตาคาดอยู่นะครับ คู่ต่อสู้ต้องระวังตาคาดด้วยนะ แต้มนี้นะครับ นะเขาใช้ เบี้ยหงายนะ ไล่โคนนะตำแหน่งนี้นะครับผมตีลูกก่อกวนไว้ก่อนนะครับ จะดูว่าคู่ต่อสู้นะเผื่อคู่ต่อสู้เดิน เข้ามาจังหวะตาลูกคาดนะครับ นะ เราก็อาจจะได้เรือคืนนะครับ ตำแหน่งนี้ผมใช้โคนขึ้นไม่ลุกได้นะแต่ผมดูแล้วมันไม่มีประโยชน์นะครับ นะฮะ เพราะว่าถ้าผมใช้ม้าตีนะฮะเขาหลบไม่ดีผมก็จะได้ลุกคาดอีกนะครับเพื่อนๆนะฮะเห็นไหมฮะ ถ้าม้าตีตานี้นะครับเขาหลบตานี้ก็จะได้ลุกคาดนะครับ ก็ว่าแล้วนะฮะก็ตีลูกไปก่อนครับเบี้ยยังไม่สนใจครับเพราะว่ายังอยู่ ทีของเรานะครับ เป็นจังหวะของเราที่เราได้ลุกนะครับ มาต้องดูนะฮะ ว่า คุณโบอิ้งนะจะทำยังไงนะ แต่นี้เขายังหลบไม่พ้นตาลุกนะครับผมก็ใช้โคนลุกเข้าไปอีกครับ เขาหนีนะครับ หนีไปนะฮะแล้วก็จับเรือด้วยนะครับเพราะม้าเราผูกเรืออยู่ นะครับ แต้มนี้นะครับผมเห็นแล้วนะครับว่า นะจังหวะที่ขุนเขาโอกาสตายค่อนข้างสูงนะฮะ ด้วย เบี้ยตัวนี้นะ แต่ไม่ได้ตายด้วยเบี้ยนะจะนะแต่เบี้ยตัวนี้จะเป็นเบี้ยเทพนะครับ ตำแหน่งนี้เขาลุกนะครับ นะ ก็ ไม่เป็นไรครับนะตำแหน่งตรงนี้นะผมว่าคู่ต่อสู้เขา นะพลาดแล้วครับนะครับ แต้มนี้นะครับ ผมคิดนะแล้วมองเห็นว่า คนเขา น่าจะตายด้วยการลอดคอม้านะฮะ โดยการแทงเบี้ยลุกนะครับแล้วก็ใช้เรือลุกนะครับเขาก็ตายแล้วนะครับ แต่เราจะทำยังไงดีนะฮะ เขาลุกแต้มนี้เข้ามานะครับผมก็นะ ต้องใช้โคนกินครับ นะใช้โคนกินเบี้ยเข้าไปนะครับ นะ แล้วก็เขาต้องใช้เรือนะลำใดลำหนึ่งกินเข้ามานะครับ นะ แล้วก็ใช้เบี้ยแทงลุกนะครับนะเป็นจังหวะพอดีนะครับลอดเข้ามานะครับ เขาก็หนีไปไม่ได้นะครับหนีกินเบี้ยไม่ได้แล้วก็เอาเรือลุกนะฮะ ก็ จบเกมครับสวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับช่างยันยังขาดกำลังใจอีกเยอะนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างยันด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะนำคลิปนะฮะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย